ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาบ่อตกกุ้ง Big Shrimp นะ ผมมาใครผมมากับ เอ่อ น้องปุ๊ก น้องเป๊ก น้องฮูดอ๋อแล้วก็เจอเพื่อนใหม่แล้วด้วย คือเจอกันเมื่อครั้งก่อนน่ะ ใส่เสื้อแดง ก็คือน้องต้น <laughs> เออ แล้วแถมผมก็จะไปนัด น้องเบียร์กับแฟนน้องเบียร์มาด้วย อืม กะว่าจะได้ตกกัน แต่นี้มาไม่ตรงกันไง ที่มันก็เลยถูกคนเขาแย่งไป ก็นั่งกระจายกระจาย แต่ก็ดีนะ มีข้อดีคือ นั่งกระจายกระจายไป มันก็ไม่ต้องแย่งกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นทุ่นไหม อืมอ้อยังไม่บอกเลยยังไง วันนี้ผมใช้ Tailwalk กับเม็ดแตง เออ ตกกุ้ง จับคู่มันนะ เรามาลองดูว่าเราจะได้ได้กุ้งมากน้อยแค่ไหนนะ อืม อันนี้ก็อาจจะมีซูมบ้างไม่ซูมบ้าง ว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ก็ถ้าซูมอย่างเดียวก็ไม่เห็นอากัปกิริยาด้วย ลักษณะมันก็เลย คือพอกุ้งมัน มันเดินไปเราก็ล้างไปอีกข้างหนึ่ง ล้างแล้วก็ยกขึ้น พอมันตึงอ่ะ เราก็เคาะ เขาเรียกเคาะ ก็วัดนั่นแหละ วัดตึ๊ก อืม แต่นี้วันนี้ดีหน่อยนะ คือมันไม่เข้าปาก มันเลยไม่เห็นอาการที่มันโอ้โหสะบัดร้อน <laughs> สะบัดหนาว คือมันไปโดนตรงกีมันอะตรงปีมันอะเออ ผมว่าเออ ก็โอเค เป็นไงเดี๋ยวดูกันนะ เนี่ยน้องต้น เห็นปะมันไปทางซ้าย ผมลังไปทางขวา แต่นี่มันมันปล่อยลอยขึ้นมา ผมต้องรอมันใหม่ ไม่รู้มันยังอยู่ป่ะนะเออ จะถามบอกว่าเบ็ด มีคนก็ถามบอกเบ็ดวัดกับเบ็ดยกอะอันไหนดีกว่ากัน คือจริงๆแล้ว ถ้าในความคิดผมนะ อ่ะ เดี๋ยวดูนี่ก่อน เดี๋ยวก็อธิบาย ดูว่ามันไปทางไหนนะ อ่ะ มันไปทางซ้ายมือใช่ไหม แล้วก็ลังมาทางขวามือ อ๋อ เนี่ย อ๋อ นี่มันถอยหลัง ไปทางซ้ายนะ ผมล้างไปทางขวา ผมก็ยกเลยฟืด ติด บางทีที่ยกไม่ติดเพราะอะไรป่ะ มันไม่ได้อยู่แนวนอนนะ แต่มันอยู่แนวขวาง พอเรา ล้างไปเรายกขึ้นมา มันก็ไม่เจออะไรเลย ไม่ได้ อืม นี่เราต้องดูดีๆว่ามันมันไปยังไง มัน เดินหน้าหรือมันเดินอะไร เดินหน้าเดินหลัง เดินซ้ายเดินขวาเนี่ย เราก็ไปอีกทางของมันนะ ต้อง เพราะฉะนั้น ต้องรอจนกว่ามันจะ ล้างไปอ่ะ มันจะวิ่งไปอ่ะ เราก็ล้างไปอีกข้างหนึ่ง เป็นไง ปุ๊กวันนี้ก็ได้ รู้สึกว่าจะได้เยอะเหมือนกันนะ ดูสิดูดูอากัปกิริยาผมนะ แต่ผมมันไปไหน โอ้ แสดงว่าเดินไปข้างหน้า เราล้างถอยหลังมาแล้วเรายกตืด อันนี้ทุกอย่างอะนะ คือ เอ่อ ทั้งสามอย่างนี่เลย มันจะมีข้อเสียที่ว่า เกสรมันล้มง่าย อืม เราจะต้องเอา บางทีเราเราไม่มีเวลาจะไปเปลี่ยนหรือเราไม่มีเบ็ดใหม่ด้วยนะ เราก็เอากรรไกรที่เขาให้มาเนี่ย รูดขึ้นไป รูดไปทางปลายแหลมอะ รูดไปในด้านเดียวนะ รูดรูดรูดมันไปคือไปจัดการกับไอ้ไอ้เกสรมันให้มันตั้งขึ้นมาอีกที เดี๋ยวมันตกมันมันตกถ้ามันได้ปุ๊บ มันก็ล้มอีก เราก็ต้องรูดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> รูดไปทุกครั้งอ่ะสองสองตัวรูดทีอะไรเนี่ย ถ้าเราอยากได้กุ้งนะไม่อยากให้มันหลุดนะ แต่ถ้าเรามีเบ็ดแล้วก็เปลี่ยนเลย อ่าเนี่ยน้องน้อง ชื่ออะไรเป้ง น้องเป้งเข้ามาด้วย แต่ไม่ว่าไม่ได้นั่งที่เดียวกันแล้วล่ะ มันเต็มไปหมด เดี๋ยวน้องฮูดมาก็ไม่ได้ที่นั่งอีกเหมือนกัน <laughs> รู้สึกวันนี้ลูกค้าเขาก็เยอะนะ เต็มบ่อเลย ก็ดี ก็ก็ดีใจกับน้องนั้นนะฮะ ก็ขอให้ บ่อตกกุ้ง Big Shrimp เนี่ยลูกค้าเยอะๆไปทุกวันนะ เนี่ยมันเดินไปไหน มันเดินไปทางซ้ายนะ เดี๋ยวผมก็จะล้างมัน อ่า มันเดินไปทางไหนกันแน่เนี่ย งง อ่า เดินไปทางซ้าย แล้วล้างแล้วเราก็ยกฟืด ตอนยกเนี่ยต้องให้มันใกล้ๆมันจะตั้งฉากอะหรือตั้งฉากอะ แต่ต้องดึงให้ตึงนะ มันจะได้ติด นี่ผมก็ได้หลายตัวเหมือนกันนะ วันนี้ คือกุ้งก็ ไม่ค่อยกินนะ <laughs> แต่ว่าไป ไม่ค่อยเดินอ่ะพูดง่าย เอ่อวันที่ไปถ่ายเนี่ย ก็ ก็มีช่วงอาการที่มันเย็นๆหน่อย น้ำเนื้อนี่เย็น น้องนัทนี่ก็ เจอก็รู้สึกก็กลมขึ้นเหมือนผมนะ ต่างคนต่างกลมนะ เนี่ยได้ไหม ดูสิ ผมไปทางซ้ายผมพยายามอ๋อมันไปทางเออซ้ายผมพยายาม หลังไปทางขวา อืม ได้ นี่ คือ ไอ้เบ็ดเนี่ยผมยังไม่เคยใช้ไงเม็ดแตงเพราะผมเคยใช้สองทีแล้วผมให้คนอื่นเข้าไป แล้วนี้ผม ก็มาผูกใหม่ นี่ ข้างหลังนี่คนสวยนี่ แฟนน้องเบียร์ อืมชื่อน้องแอน เพิ่งมาก็ชวนคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ตกเก่งด้วยนะน้องแอนเนี่ยธรรมดาไม่ธรรมดานะ ไปอยู่ฝั่งนู้นเขาไปนั่งฝั่งนู้นแซวผมว่าชอบแซวผม ผมว่าชอบแซวเพราะอ้วนนะ <laughs> น้องปาร์ค เหมือนวันรวมญาตินะ คือใครมาบ่อนี้ส่วนใหญ่ก็ก็จะมาอีกนะ <laughs> เพราะบ่อนี้เขาเขาเขาก็มีกิมมิคของเขาอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าตกกุ้งอย่างเดียวมีโปรว่าห้าจ่ายสี่อะไรเงี้ย แต่เขายังมีนะมีช่วงว่าอ้าวเดี๋ยวเขาปล่อยกุ้งนะเขาบอกเลยนะ ใครตกกุ้งได้สิบตัวแรกเนี่ย เขาแถมโค้กกระป๋องให้กระป๋องหนึ่งผมอ่ะ ได้สามกระป๋องเลยนะไม่ธรรมดานะผมอ่ะ นี่น้องฮูด มา อันนี้เจ้าชายสายเสมอมาช้ากับเพื่อน เออบอกทำอะไรทำไมมาช้า วันนั้นก็ตอบผมว่า หลับหลับเออ หล่อแน่เนี่ย ได้ไหม อยู่ไหนอ๋อตรงนี้ อ๋อคนละเม็ดกันนะเม็ดนี้เหรอ นี่ มันไปกี้มันวิ่งไปทางขวามือใช่ไหมผมก็จะล้างล้าง แล้วก็ยกด้วยพอมันตึงอ่ะผมก็สะบัดตุบ อยู่ เม็ดแตงนะจริงๆมันก็เหมือนกันแหละหลักการมันก็เหมือนกัน หลักการมันก็เหมือนกันหมด บางคนก็ ไม่เคาะไม่วัดก็ได้ก็ ยกขึ้นมาเลย แต่ผมว่า อยากให้มันชัวร์นะ คืออยากได้ไม่อยากให้หลุดอ่ะพูดง่ายๆผมก็เลยเคาะมันวัดมันอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้ท่าทางจะเข้าเข้าปากนะ มันจะอย่างนี้เลย คือดิ้นทุรนทุรายเลยมันเข้าลึกไง มันฝังไปถึงสมองเลยไงตาเบ็ดเนี่ย ผมถึงบอกว่าผมไม่ค่อยอยากใช้อ่ะมัน มัน มันเข้าลึกไปอ่ะเออไม่อยาก มันโหดไป เนี่ยกระป๋องที่สองเนี่ยทำไปเล่นไปผมอ่ะ สองกระป๋องละ อ๋อแล้วผมซื้อลูกปิงปองก็ได้ของกับแก้มมากับข้าวนะ ลองทำอย่าง ก็เลยชวนไอ้ น้องๆนี่กินกัน สั่งข้าวมาแล้วก็กินกัน ก็โชคดีที่ได้นะ <laughs> น้องๆพวกนี้ก็มันก็ได้กินด้วยกัน มีน้องปุ๊กน้อง เป้นะ น้องฟูดเออ นี่ ได้กระป๋องนะทำเล่นไปเนี่ย ปึ๊บนี่ ได้อีกแล้ว นี่เป็นไง เก่งจริงๆอ่ะหมดเวลาแล้ว ได้มาสิบสี่ตัวโลสอง
ต้องหักออกเท่าไหร่อ่ะ
มันต้องหักออกเท่าไหร่อ่ะ
มันเท่าไหร่อ่ะ
หักออกสี่ขีดครับ
เฮ้ยมันเท่าไหร่อ่ะ
โลหกเหลือโลสอง
อ๋อโลสองเหรอ โลสองใช่ป่ะ นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สนุกมากนะ ผมไปกับน้องปุ๊ก น้องเป้ง น้องฮูด เอ่อ แล้วก็ไปชวน น้องเบียร์ แล้วก็แฟนเขา แล้วก็มาที่นี่เราก็มาเจอน้องต้นอีก <laughs> โอ้เหมือนวันรวมญาติก็สนุก ได้ตกกุ้งกัน สไตล์ใครสไตล์มัน แต่วันนี้ผมใช้ เอ่อ ผมจะจับคู่มันระหว่าง Tailwalk คันที่มันเรียวๆนะ กับ กับอะไรนะ กับเม็ดแตง ก็ถือว่ามันก็ match กันเหมือนกันนะ คันอ่อนนะนะ มันจริงๆอะผมพูดตามตรงอะผมไม่ค่อยอยากใช้มันเท่าไหร่หรอก เวลามันเข้าปากนะมันฝังลึกมากเลย โอ้แล้วมันดิ้นมากเลย เหมือนกับมีมีมีตัวหนึ่งอะมัน มันเข้าปาก โอ้โหมันดิ้น ไอ้ ส่วนใหญ่มันจะเข้าไอ้ เขาเรียกนะปีมันใช่ไหมเออ แต่ไอ้ ตัวสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย มันไปเข้า ลึกเข้าไปเลยโห ถึงไม่ค่อยอยากใช้ครับ มันโหดไป <laughs> แต่ก็สนุกนะ วันนี้ก็คือจริงๆเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่า เออ ผมตกให้ดูแล้วนะว่าเม็ดแตงมันตกไง คือเหมือนกันหลักการเหมือนกันเลย เหมือนกับ เอ่อ ขอสับช้างเหมือนกับเล็บเหยี่ยวเหมือนกัน ก็วิธีการเดียวกัน นะครับ เพียงแต่ตกให้ดูว่ามันประมาณนี้นะ ว่าเราจะต้องจัดการยังไง ถึงจะได้กุ้งกลับบ้านไปให้คนที่เรา เรารักได้ทานนะ คือตกกุ้งเนี่ย ถ้าเราตกแล้วพลาดแล้วเราไม่ได้เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะ แต่มันมันแปลว่ามันจะมีอะไรที่มัน มันมันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมันทำให้มัน มันถึงหลุดได้ หรือบางทีเนี่ย ของมันอยู่ในน้ำใช่ไหมมันไม่เห็น บางทีเราก็ทำถูกต้องหมดแหละ แต่มันก็มีหลุด มีไหม ถ้าถามผมว่าผมเคย โอ้ ผมบ่อยเยอะ <laughs> ถามว่าผมเก่งเหรอ ผมไม่เก่งเลย ผมไม่เก่ง ผมพูดจริง ผมดี โชคดีที่ผมได้เจอ หลายๆท่านนะ ที่เขา สอนผม คือเขาไม่ เขาไม่กักอะเขาสอน อย่างโอลิวันเนี่ยเขาก็สอนผมว่า ยังย้ำผมนะว่า นะอย่าลืมนะน้องต้องทำอย่างนี้นะ โอ้โห ที่เขาบอกข้อเสียผมนะ โอ้โห เยอะมากเลย โอ้โห ไม่น่าเราถึงตกไม่ได้ บอกโอ้ เราก็จะจำไว้ว่าจะไม่ให้ทำอะไรเราก็จะจำ พอไปเรียนสายยก ยกพาดเขา เขาก็จะบอกว่าต้องตึงต้องตึง ดึงขึ้นอีก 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 ยกขึ้นเลย ผมบอกผมกลัวหลุด วัดเลย <laughs> อันนี้สายแข็ง พอมาสายอ่อนเรียนกับอาจารย์หมีว่า บอก ต้องล้างมันล้างมัน แล้วก็ยก พอมันมีน้ำหนักเนี่ย แล้วก็ยกขึ้นสูงๆเลยอันนั้นอันนั้นก็อีกคนหนึ่ง เราก็ได้เรียนหลายๆอย่างจากหลายๆคนเนี่ย มันก็ทำให้เรามีประสบการณ์สะสมนะ ทำให้เวลาที่เรา เอามาใช้ในเนี้ย มันก็ มันก็ มีความชัดเจนขึ้นเนี่ยหมายถึงว่า เอ๊ะ เราพอรู้แล้วล่ะ เราต้องทำยังไง ถึงจะได้กุ้งเนี่ย ผมก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะที่ตกกุ้งไม่เก่งเหมือนผมนะ อย่าท้อนะ คือ มันอาจจะครั้งเดียวแล้วมันไม่ได้ อาจจะเป็นสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง แต่ถ้าเรามีความอดทนนะ เราฝึกต่อไปเนี่ย ความสำเร็จก็ จะเป็นของ ของของ ของ เอฟ ซี เลยของของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะผมกดกล้องลงนิดนึง เออ ก็ก็จะได้ทุกก็จะเป็นทุกทุกท่านแหละก็ต้องได้ก็ต้องชนะมัน ไม่ใช่ว่า ทำไปเรื่อยๆก็ยังไม่ได้ ผมว่าต้องได้ต้องได้ ถ้าเราแบบ ไม่ท้อนะอย่าไปท้อมัน คือผมยังตกกุ้งไม่เก่งนะผมยังตกได้เลยอะเออ วันนั้นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ต้องตกได้เหมือนกันแหละจริงๆวันนี้ผมตั้งใจจะมาเล่านะแต่นี้ว่ามัน ตีสามแล้ว เอาไว้ข้างหน้าผมเล่าให้ฟัง เรื่องอะไรดีเอออยากเรื่องฟังเรื่องไอ้นี่ไหม เออ มันผ่านมาแล้วนะฮาโลวีนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าประวัติมันเป็นไงนะ แล้วเมืองไทยมันก็ มีไหม ฟังเรื่องคริสต์มาสไหมอืม ถ้าเราเป็นชาวคริสต์นะ เราก็ จะสนุกนะวันอีสเตอร์อะไรเงี้ย เออ อยากรู้ไหม ไปข้างหน้านะครั้งนี้มันดึกเกินอ่ะผม เพลียมาก หมดแรงแล้ว โอ้ดูเสียงของผมยังไม่ค่อยจะมีเสียงแรงจะพูดเลยนะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปเนี้ยผมก็ฝาก ฝาก ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ติดตามในช่องมีแสบ แชลแนลนะครับ คือผมทำเนี่ย ผมก็เพียงแต่ว่าอยากจะสอนคนที่เขา อย่าเรียกสอนเลยนะแนะนำดีกว่านะเพราะเราก็ไม่เก่งนะ เรียกสอนมันก็จะ โอเวอร์ไปนะ มัน มันยังไม่เก่งพอที่เรียกว่าสอนใครหรอกอืมก็เป็นการแนะนำ ว่าแนะนำสำหรับแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มตกกุ้ง คือก็ยังไม่มี มีใครบอกหรือว่าไม่รู้จะไปถามใครได้นะ ช่องนี้น่าจะตอบโจทย์ผมพูดจริงเลยเพราะว่าผมทำมันหลายแง่หลายมุมหรือว่า มี พูดถึงว่าเทคนิคที่เราไปตกแล้วมันได้นะ เออ แล้วที่เราไปหาเจอโดยบังเอิญอะไรเงี้ย เราก็จะมาบอกว่าทำไง ไม่ว่าทั้งกุ้งทั้งปูแหละ เราก็จะทำไง ครั้งหน้าเนี่ย มี เรียกปาตีนะ เขาชวนผมไปตกปลาสวายแม่น้ำคลองแม่น้ำบ้านเขาอะ ผมว่าผมเออผมอยากไปนะ อาจจะได้ดูคลิปนะ ว่าผมตกได้ป่ะ เออ คือ ไปไหนเลยเนี่ย ผมจะพูดว่าผมขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามช่องมีแสบ Channel นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ดูแล้วแต่ยังไม่กดติดตามเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ก็ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน ดูไปตอนนำคลิปแล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์มีสาระหรือว่ามันให้ความรู้บ้างเนี่ย ก็ ค่อยกดติดตาม มันจะได้เป็นกำลังใจสำหรับผมนะ ในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มันกำลังเข้ามานะ คือตอนเนี้ย เอ่อ ในการทำ YouTube เนี่ย มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ กฎระเบียบเขาก็เยอะ โชคดีที่ผม ไม่มีคำหยาบนะ อีกหน่อยคำหยาบนี่ก็จะไม่ได้นะ แล้วก็ คือ การที่จะกระจายไปนะ ในช่อง YouTube อ่ะ ค่อนข้างที่ยาก อืม แล้วก็เดี๋ยวกฎใหม่มันก็จะมาอีกว่า ใครที่ไม่ถึงพันเนี่ย เขาก็มีโฆษณาให้เข้าไป เข้าไปแทรก แต่ว่า เราจะไม่ได้ ได้ค่าโฆษณาเลยเนี่ยนะ เราจะไม่ได้คลิกจากการคลิกโฆษณาเลยไม่ได้ แต่มีโฆษณาเข้าไปแล้ว มันก็ทำให้คนดูอาจจะเบื่อนะ แต่นี้เราก็ทำไงได้ เราไปอาศัยช่องเขานะ มันก็เลยทำให้เราต้อง ยอมรับ กฎนี้คงใช้ประมาณกลางปีหน้า ซึ่ง มันก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันยังไงเนี่ย มัน เรายังจะทำอยู่ไหม เพราะมีหลายๆคนก็เริ่มถอยแล้วนะ บอกโอ้ไม่ไหว เหมือนกับ YouTube หลายคนก็ ยูทูบเบอร์หลายคนก็บอกโอ้ไม่ไหว คือรายได้เขาลดลงเขาน้อยอะมันน้อยอยู่แล้ว <laughs> ยังน้อยลงอีก ก็ทำให้ เขาว่าเขา อาจจะไปทำบนแพลตฟอร์มอื่นนะ อาจทำบน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เขานะ Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมก็คิดว่าถ้ายังมีคนที่เขาให้ความสนใจนะ ยังมีคนที่กดติดตาม ยังมีคนที่เข้ามาดู ผมก็ยังอยากทำให้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีคนดูแล้วเอาแน่นอน แสดงว่า เขาเก่งหมดแล้ว เขาไม่ต้องมาดูผม หรือมีคนที่ทำแล้วเขาทำได้ดีกว่าผมเนี่ย เขาก็ทำ ก็แสดงว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ คลิปเนี้ย อ้าว ผมจะบอกว่าผมก็ฝากให้กด ไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel แล้วกันนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ของช่องมีแสบ Channel แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับการทำคลิป ในแพลตฟอร์มของ YouTube แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปไหนนะ สำหรับคลิปเนี้ย ผมไปแล้วนะครับ จะตีสี่แล้ว <laughs> สวัสดีครับ